เพลง เด็กรักเมืองไทย รักในหลวง
ไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว กุ้งกิ่งภูมิใจค่ะ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยู่เมืองไทยนี่ดีนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะ อาหารก็แยะ กุ้งกิ่งชอบชอบค่ะ วันนี้กุ้งกิ่งมีเพลงมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับเมืองไทย ที่ฟังแล้วรับรองว่าทุกคนจะรักเมืองไทยเหมือนที่กุ้งกิ่งรักแน่นอนเลยค่ะ
เมืองไทยนี่ดีนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย ธงไทยนั้นมีสามสี แดงขาวน้ำเงินดี เป็นสีชาติไทย ภูมิใจในชาติบ้านเรา ภูมิใจในชาติบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย เมืองไทยเรามีในหลวง ศูนย์รวมหัวใจของปวงประชา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย เมืองไทยนี่ดีนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย
เมืองไทยเรามีในหลวง ศูนย์รวมหัวใจของปวงประชา ปกครองในถิ่นบ้านเรา กุ้งกิ่งเป็นเด็กไทย กุ้งกิ่งรักเมืองไทยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนครูผักกาดกับครูตั๊กกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยรักเมืองไทยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เราจะเรียนเรื่องเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ เริ่มจากแผนที่ประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยมีทั้งหมด 6 ภูมิภาค 77 จังหวัดนะคะ จะมีภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ค่ะ การกล่าวคำทักทายนะคะ ภาษาไทยของเรา ถ้าเป็นเด็กผู้ชายต้องพูดว่าอะไรคะ สวัสดีครับ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงต้องพูดว่า สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ธงชาติไทยของเรานะคะ เด็กๆเคยเห็นธงชาติไทยไหม ใครไม่เคยเห็นบ้าง ธงชาติไทยของเราเนี่ยจะมี 3 สี สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ สัตว์ประจำชาติไทยนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย ใครคิดออกบ้าง elephant นั่นเอง คือตัวอะไรคะ ช้าง ใช่ค่ะ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติไทยที่อยู่กับชาติไทยมายาวนาน โดยสมัยแต่ก่อนเนี่ย ชาติไทยของเราเนี่ยจะใช้ช้างในการทำสงครามนะคะ ค่ะอาหารประจำชาติไทยนะคะ ก็จะมีต้มยำกุ้ง เด็กๆเคยทานกันไหมคะ ต้มยำกุ้งเนี่ยจะรับประทานกันทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ ดอกราชพฤกษ์นั้นจะมีลักษณะเป็นช่อหรือเป็นพวงมีสีเหลืองนั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยของเราเด็กๆอาจจะเคยเห็นแล้วมี 44 ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะมีสระวรรณยุกต์ไทย สระวรรณยุกต์ไทย สระในภาษาไทยประกอบด้วยสระ 21 รูป เสียงสระ 32 เสียง วรรณยุกต์มี 4 รูปได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จักรวาค่ะ รถตุ๊กตุ๊กเป็นรถประจำชาติไทย รถตุ๊กตุ๊กจะมี 3 ล้อ เวลาเด็กๆนั่งก็จะมีลมโกกมองเห็นได้ทั่วเลยค่ะ ส่วนวัฒนธรรมไทยของเราเป็นสิ่งต่างๆที่ คนทั่วไปในสังคมปฏิบัติสืบต่อนานกันมา วัฒนธรรม เช่น การวัฒนธรรมการแต่งกาย หรือการทำผม การรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ประเพณีไทยก็จะเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมาอย่างยาวนาน เช่น วัฒนธรรม ทางกาย ภาษา วัฒนธรรม ภาษา ศิลปกรรม กฎหมาย คุณธรรม และความเชื่อเป็นต้นค่ะ การละเล่นไทยก็จะเป็นการละเล่นไทย พื้นบ้านหรือพื้นเมือง เช่น การละเล่นลีลีข้าวสาร การละเล่นงูกินหาง การละเล่นมอญซ่อนผ้านั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับการบ้านนะคะ แผ่นแรกให้เด็กเขียนชื่อภาค และระบายสีภาคที่เด็กๆอยู่นะคะ เอ๊ะเราอยู่ภาคกลางใช่ไหม อยู่ตรงไหน ต่อมาให้เด็กปะติดหรือระบายสีธงชาติให้สวยงาม ไทยแลนด์คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะให้เด็กวงกลมล้อมรอบชุดประจำชาติไทย แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ และสุดท้ายให้เด็กระบายสีภาพการไหว้ และการทักทายแบบไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เด็กๆต้องตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ